บอกจะตั้งศาลพระภูมิให้ท่านอยู่แทนนะครับ ผมก็ปลูกบ้าน หลังเล็กๆเข้าไว้ผมไปซื้อไม้เก่าเข้ามาเจ้าของโดนยิงตายไป แล้วมันผีดุไม่มีใครเขาเอานะครับผมก็ไปซื้อมา สามหมื่น บาทหรือมาปลูกกระท่อมผมนะครับ ผมก็เลยบอกเออถ้าอย่างนั้นมึงไปเอาศาลพระภูมิไปตั้งเขาไว้ นะครับ แล้ว เดี๋ยวผมทำบุญขึ้น บ้านใหม่อุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้าของบ้านคนตายด้วยผมไม่คิดว่าเป็นผีจอมปลวกหรอกครับ คิดว่ามันน่าจะเป็นผีไอ้นั่นฮะ ผีเจ้าของบ้าน มากกว่านะครับที่มันโดนยิงตายนะครับ พอผมกลับมาถึงบนหกนะครับเอาเครื่องบินของสำนักงานตำรวจแห่งชาติไปผมก็ เรียนท่านสันนะครับว่านายผมขอญาตสองวันนะครับ แล้วก็บอกลูกน้องสนิทครับพวกมือปราบมือแปรลูกน้องผมนะครับเฮ้ย เดี๋ยว ไปทำบุญขึ้นบ้านใหม่กูหน่อยมันอยู่ในป่าเลยนะครับ ตอนผมไปก็ไปเจอตำรวจทองผาภูมิอยู่ที่สามแยกทองผาภูมิจะขึ้นที่สังขละบุรีผมก็แวะคุยกับลูกน้องนะครับมันก็เลี้ยงลิโพผมผมก็พูดคุยกันอะไรกันแล้วก็บอกใครว่างก็ไปทำบุญที่บ้านกูเว้ยนิมนต์พระไปเก้าองค์ วันนั้นคือวันที่ทนายสมชายหาย โอ้โหถ้าผมไม่ได้ไปขึ้น เดินทางไปทองผาภูมิ ไม่ได้ไปยกศาลพระภูมิ ไม่ได้ทำบุญขึ้นบ้าน ไม่มีพระเป็นพยานเก้าคน ไม่มีตำรวจทองผาภูมิ ผมโดนจับไปแล้วครับท่านพันเอกทวีสอดส่องเป็นคนทำสำนวนคดีนี้นะครับผมก็บอกกับท่านทวีว่าไอ้วีกูไม่เรื่องนะไอ้ห่าทนายสมชายเนี่ยไม่เกี่ยวกับกูนะ นะครับเขาก็ปักหมุดมาที่ผมเลยครับ ครั้งแรกนะครับ รายละเอียดในคดีก็ไม่ขอพูดถึงนะครับมันก็ไปพันกับกลุ่มลูกน้องผมจนผมมาเป็นหัวหน้าศูนย์สืบสวนแล้ว หัวหน้าศูนย์สืบสวนภาคเจ็ดนะครับ คุณหมอพรทิพย์ยังเอาทหาร ไปค้นที่ศูนย์สืบสวนภาคเจ็ดผมเลย แถมผมเคยเป็นผู้กำกับบ้านโป่งนะครับเอาทหารเรือเอาเครื่องมือพิเศษไปดูถัง ที่สงสัยว่าจะเผาทนายสมชายหรือเปล่านะครับที่บ้านโป่งนะครับเพราะปัก มันฟันธงมาว่าเป็นเรวัตธรรมไง จะไปหาเศษถังเศษอะไรที่บ้านโป่ง นะครับ เอาเครื่องมือพิเศษของทหารเรือไปเลยนะครับ แต่ไม่เจอครับไม่เจออะไรครับเพราะผมไม่ได้ทำนะครับเพราะผมไม่ได้ทำนะครับผมไม่ได้ทำ ท่านพล